เฮ้ยโดดแล้วตีมัน ยิงอีกลูกหนึ่งโอ้โห สามลูกแกตีไปเว้นใจเย็น อย่าเอ้ยตั้งผัวโอ้โหสามหมัด
แร็กโอโรส
หัวที่ไหน นี่ไงขวาต่อ
สุดยอดไปเลย
นี่ไง อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะกับ Sleeping Dogs นะ part ที่สามแล้วนะ ก็ไม่ไปไหนดีอะไม่เอามีด ผมจะเอาดาบผมรู้แล้วว่าทำไมอาวุธเยอะนะฮะเนื่องจากเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นคอลเลกชันหรือเป็นอะไรสักอย่างนะฮะที่เขาได้บอก ก็โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งอาวุธไงวะ ไม่ไม่ต้องทิ้งแล้วไปเลยเดี๋ยว spacebar วิ่ง เปิดประตูออกไป อ่าเดินลงกันไปก็เดี๋ยวไปทำภารกิจกันก่อนนะฮะเห็นเขาบอกว่าภารกิจ จุด ไหนอะเปิด map ใหม่วะ อ่าอ่านี่คือ map นะกด tab แล้วก็ภารกิจสี สีไหนไม่เห็นมีสีแดงวะ ภารกิจสีเขียวนี่คือ minibus racket คืออะไร available mission อ้าวเดี๋ยวขอดูกันก่อนนะฮะ เอาเป็น new case available ทำสีน้ำเงินก่อนแล้วกัน โอเคไป แล้วกูจะไปยังไงอ๋อ ไป เอารถที่อยู่ไหนเฮ้ยโก มาเอารถเนี่ย รถนี้ก็ได้มานะฮะ เขาเรียกว่าไงอะเป็นคอลเลกชันหรือเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ ผมได้มาโอเค นั่งรถสปอร์ตกันไปเลย เมื่อกี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนี่ class A ด้วย Don't go too crazy on this one โอ้ หรูอะ ดูดีอะมีชาติตระกูล โอ้โห เริ่มเกมมาเนี่ยก็มีรถเทพๆแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นคอลเลกชันในเกมของเขานะโอ้โห แรงมาก นรกแตกเลยอะ นี่แหละแรงมากชนปิว เบาๆเบาๆค่อยๆขับ รถแรงมากแบบนี้ก็ขับแบบมันๆเลยสนุก นี่แหละสนุกดิฟ ชนแหลก แจกบานแจกแผลอ่ามาตรง รู้สึกเหมือนคุ้นๆนะ ลงไงเนี่ย กูลงไงครับ กู กู กูลงไง อ่ะ โอเค ลงมาแล้ว ไปเข้าไปทำภารกิจกันเลย ไม่รู้ว่าภารกิจอะไรด้วยนะ ชื่อภารกิจ เข้าไป โอเค เดี๋ยวลองต้องอ่านเรื่องคร่าวๆดูก่อนนะ ว่า
What are you doing here? I'm sure you and Pendrew have a lot of top secret backdoor business to attend to.
What are you doing อ๋อ ถ้า สีน้ำเงินนี่เป็น เป็นอ่า
I'm sorry about how I acted.
quest เกี่ยวกับตำรวจ
You know, just playing the part.
นะ ฉันก็ ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ
I'm already out there on the streets. I hear things like this ketamine racket. I'll see what I can dig up.
ฉันได้ออกไป
How's that for an olive branch?
You're serious? Just like that?
ตะลุย นะฮะ
Look, I'll help where I can.
ด้าน
<laughs>
จับแก๊งอะไรพวกนี้ที่เรา
What?
ผ่านมานะ
I'm just a little shocked. I'm just used to Pendrew's people being more like him.
I just think we'd be better off helping each other. Come on, what do you say?
I could really use the help if you're willing to give it.
ผมแปลไม่ทันแล้วครับ แม่งพูดกันไว มาก
All right.
แล้วให้กูไปทำอะไร และดาบกูไปไหน ดาบ อ่ะ เทคหาหมิง วินสตัน want to check up on you everything cool อ๋อ วินสตันต้องการ ต้องการโทรมาเช็คเรานะว่าทุกอย่างโอเคไหม โอเคดิ เออ ไป ทุกอย่างโอเค อะไร Meet me at the market noodle shop ไปเจอฉันที่ตลาด
Did you look at the overnights?
ตลาด
Yeah, but that's not the guy. It's Wen Shen Chang, not Win Shang Chang.
โกโก เด้ง ตลาด ตลาดไอ้นี่
Yeah, bookmark Chang. Wait,
ไอ้
you know him? No, no, that's Gumby Chang.
ไปเจอที่ตลาดก๋วยเตี๋ยวเจ๊หุง โอ้โอ้มึงเดินเป็นคนปกตินะสิ แล้วรถอะรถ โอเค รถมา คือรถไงวะ กด E ปะ กด Shift กด space bar กดที่อะไรเนี่ยฮะ ขึ้นรถกดอะไรครับ ขึ้นรถกูยังขึ้นไม่เป็นเลยเนี่ย แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย ไม่ ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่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 ใช้โทรศัพท์ ไม่ใช้โทรศัพท์ คือคือ คือกูจะขึ้นรถกูไม่ได้ถีบกระจกแตก ขึ้นไงวะเนี่ย อ้าวเหี้ยแล้วไง อะไร มีปัญหาเหรอ มีปัญหาก็ต้องใส่ นี่ไงล่ะ รู้จักมวยไทยไหม มายืนบ่น อ้าวร้องไห้เลยเอ้ยขอโทษ แม่งร้องไห้เลย กูขึ้นรถไงเนี่ยสัตว์เลย แม่ง ขึ้นรถไงวะ ไม่ได้หมอบ ไม่มีอะไร ขึ้นรถกดแท็บ ไม่ใช่ กูขึ้นรถไงครับ ผมขึ้นรถ กดขึ้นรถ ขึ้นรถกดตัวอะไร มีไม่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 ต้องใช้ กด F ค้างเหรอ R ค้าง กูขึ้นรถไงวะเนี้ย อ้าวเหี้ยอะไรไง เป็นปัญหาสำหรับคนเล่นหรือเปล่าเนี่ย Sleeping Dog ขึ้นรถไม่เป็นเนี่ย อ๋อ กดคลิก แหม โอ้โห สตาร์ทรถมา กระจกแตกหน่อยนะฮะ โง่ไปทุบเอง โอเค ไปตาม เฮ้ย ถอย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  ไปแล้ว โอ้โห
Coming up on Daptone Radio,
โอ้โหแรง มาก
Mas O Menos
แรงมากโอ้ โหแล้วก็หลบ
Beatles Band from their two thousand seven album, The Beatles Band two,
drift ได้ไหม เนี่ย drift นี่ ไงล่ะ drift
followed by Thunder Chicken from the Mighty Imperials.
นี่คืออะไรเสียตังค์เหรอ
Pure funked up groove.
อ๋อไม่รู้ แหละไปแล้ว
Love that bassline.
แรงมากขอบอก ขับนรกแตกกันเลยเบรกเอียดไปเจอวินสตันนะวินสตันนัดมาร้านอ๋อร้านร้านแม่เขานั่นเองร้านก๋วยเตี๋ยว
影幅相，
Take a picture too
係咁先啦。
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปอะไร ของมัน
My man Wei,
My man เว้ยไงเด็กอย่างฉัน
done good. You restored order to the night market.
เรียบร้อยดีไหม
Well, you took a chance on me, Winston. I wanted to make sure it paid off.
เรื่องที่ ไป ตะลุยคลองถมนั่นนะฮะ
You got the right attitude. It's gonna pay off for you.
อือหือ
You'll see.
อืมอืมอันนี้ก็แม่
You know anything about the minibus racket?
แม่วินสตันนะ มินิบัส
Uh, same as everyone, if you want to drive a good route, you pay the toll.
same as
That's right.
เขาถามว่าเรารู้เกี่ยวกับ
You know the pickup on Marlboro Drive?
bus racket อะไรสักอย่าง ไหม
The most profitable route in the whole fucking city.
นะฮะ
From now on, it's yours.
Huh. Thanks. I appreciate it, Winston.
เริ่มเข้า ขา นะ
Dog Eyes will. Right now it's his route.
Dog Eye แต่เรามีปัญหากับ Dog Eye นะฮะ
It'll be my fucking pleasure.
part ที่แล้วนี่ ไอ้ Dog Eye เนี่ยมันขโมยของของเราไปนะเราต้องไป
I got it.
ตามคืน
Take a few of the guys with you to back you up.
ผมก็แทงไปยับเลย
Let's go.
ไปกันเลย ไปไหนกันวะ ไม่รู้อะมัวแต่คุยอะคือแยกประสาทไม่ออก ว่ามันพูดอะไรภาษาอังกฤษด้วย
What's going on?
We're going on offense.
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
Taking over Marlboro Drive. One man per stop.
กูกู
Anybody gives you shit,
คือคือกูมี รถอยู่นะ
Fuck them up.
คือกูกูเอารถมา
smack them around, no killing.
What, afraid of a little blood?
ทำไมกูต้องให้มาขับ รถบัสด้วยเนี่ย
Dog Eyes and Sun On Yee. We're taking the route, not declaring war.
โอโอเค เอา
Kicking ass is fine by me.
เออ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 
Wait, what the fuck are you doing?
What the fuck are you doing เว้ยขอโทษไม่ไม่ไม่รู้มองไม่เห็นฟังอยู่เฮ้ยโอ้เพลงมันนั่นแหละเพลงเพลงใช้ได้อยู่เพลงใช้ได้อยู่เออพอขับไปได้แล้วที่นี่คือที่ไหน จอด
I'll take this one.
Good job.
อ๋อพาพวกมานะ อย่า kick his ass ลงไปใส่แล้วโดนเตะ
喂，我諗緊，
ได้ to
How come we're going after Dog Eyes? Shouldn't we be fighting eighteen K? Dog Guy came after us.
อ๋อกด
This is payback, plain and simple.
drifting กด spacebar ค้าง นะ
What if Dog Eyes complains to Big Smile Lee?
เมื่อกำลังจะเลี้ยว เฮ้ย เฮ้ยรถรถรถหรือกระป๋องกันอะ
What if he sends Mister Kong after us? Look, dude,
ทำไมมันเล็กจัง
Dog Eyes might work for Lee, but Winston answers directly to Uncle Po.
อื ม ขอขอโทษ ขอโทษ
Nobody's going to fuck with the chairman.
เราต้องค่อยๆขับนะ
Nobody.
อันนี้เหรอค่อยๆขับ เบียดแม่งเลยเป็นผู้ขับที่ดี
Hey, you haven't paid. If you stop, we'll beat you.
มึงไม่จ่ายอ่ะ
This is our stop now.
นี่อ่ะอ๋อจะ สี รู้สึกว่าจะโดนหนักรู้สึกว่าจะโดนเยอะ นี่แหละจับแม่งเลยแม่งโดนเตะเยอะแล้วต้องตั้งสติหน่อยนะเวลาบวกเวลาต่อสู้กันเนี่ยต้องตั้งสติหน่อย คือมันมาแบบเอาเตะต่อยพวกกันเองอีก มานี่ จับทุ่มแม่งเลย คือผมจะตายแล้วเนี่ย เอาไงวะเนี่ย จะตายกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว มันนี่มันนี่ อยากคุยกับตู้โทรศัพท์หน่อยไหม อย่าพึ่งดิ นี่ไงล่ะ หืมตายนะฮะเนี่ย กูว่ากูตายแน่ๆต้องหลบให้ได้ฮะ เจ็บแล้วเนี่ย เจ็บ สวนมันไม่ได้นะ โอ้ ตายเลยครับ ต้องมีสติหน่อยอะเวลาบวกอะ โอเคเอาใหม่ขอโทษขอโทษ restart ก็ได้วะแม่ง restart quest ต่อสู้ใหม่ ขับใหม่เลยเหรอ
喂，我諗緊，How come we're going after Dog Eyes?
โอเค
Shouldn't we be fighting eighteen K?
ไปใหม่ ก็ได้
Dog Guy came after us. This is payback. Plain and simple.
What if Dog Eyes complains to Big Smile Lee?
ถอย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 
What if he sends Mister Tong after us?
ฉันต้องการจะไป
Look, dude, Dog Eyes might work for Lee,
ขับรถขับรถ ดีๆคืออะไรตอนนี้
but Winston answers direct to Uncle Paul.
ไม่รู้แล้ว แต่รู้
Nobody going to fuck with the Chinese.
รู้อย่างเดียวว่า ต้องไปให้ถึงจุดหมายแล้วก็ต้องไปเตะมันนะ
Nobody.
ไปกระฆ่ามันไปกระทืบมันไอพวกวินไอพวกด็อกอายนะเราไม่ถูกกับแกงด็อกอายนะ
Hey, you haven't paid. If you stop, we'll beat you.
มาจงมาจ่ายอะไร
This is our stop now.
มาจงมาจ่ายอะไรมา บังคับได้ดีแล้ว นี่ไงนะ มาดิหลบได้เว้ย เข้ามาทุกที่ทุกทางเลย อยากคุยกับตู้โทรศัพท์หน่อยไหมหืมไปตายซะนี่แหละเข้ามา หลบได้ หืม กระทืบกระทืบซ้ำ ไม่ตายเอาตายแล้วนะตาย กับกับผมนี่คุณอะกับ ผมนี่ เตะมันให้หมด เอาไหนวะอันนี้เพื่อนเราเหรอเอาใช่เหรออันไหน ไอ้ อ้าวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้พวกใส่เสื้อนี่พวกเรา Yeah fuckers show them pork guy โอเคครับ
All right, you good with your fist.
เริ่ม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 มีสมาธิมากขึ้นตอนบวกนี่ต้องใจเย็นๆ
I'll give you that. Thanks. Yeah, we have another guy with us a while back.
หน่อย นะ ต้อง
He was good with his fist too.
จังหวะคลิกเนี่ย ไม่คือมัน
Came out of nowhere. Good story.
ขอโทษ คือมันไม่ได้คลิกได้
Didn't talk much.
เลยอ่ะบางทีนี่มันต้อง
You remind me of him. A lot.
ต้องรอจังหวะ ด้วยนะ
Turned out he was a cop.
คือถ้าเรากดกดคลิก ขวา ก่อนเนี่ย
That's why he couldn't kill anyone, see?
มันก็จะ ไม่กันให้นะ ถ้ามันตีครั้งต่อไปเนี่ย
So now we know how to spot a rat.
มันต้องเป็นจังหวะด้วย
You know that?
โหเล่นยากพอ สมควรเลย
You know what they do to traitors, right?
เวลาตอนตีนะ
When Tong is done with them,
คือ
he buries them alive.
รถเมล์มันขับยากอ่ะกูเลยชนบ่อยอ่ะ
Six feet under.
โทษไป เรื่อย
Nobody coming for you.
เอ่อ
Fuck you.
I still think about that poor fucker sometimes.
ให้ไป กระทืบใครอีกเนี่ย ให้ไปสั่งสอนพวกด็อกอายนะ ไม่ค่อยถูกไอ้ด็อกอายเท่าไหร่ แต่ด็อกอายมันมาหาวินสตันได้ไงวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยมาแล้ว มาพร้อม
Let's go.
No, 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 you stay here. I'll deal with it. Watch how a real man.
ไปกันเลย ไม่ไม่ไม่นายต้องอยู่ที่นี่นะฮะมันบอก
Son of a bitch.
Son of a bitch ลูกอีแชม แล้วทำไงอ่ะ อ๋อให้เราขับตามไปเหรอ Right harass harassment to make him pull over อ๋อ ของเดี๋ยวโค้ดแดงคืออะไรวะ อ๋อ
Hey, you. You want this route, you gotta pay for it.
You want to lose
Are you stoned? I already paid Dog Eyes.
อะไรวะ คืออะไร
Belongs to Winston now.
มันให้ขับตาม
I don't know no Winston.
Driver embarrassed อะไรสักอย่าง เนี่ยต้องทำให้หลอดมันเต็มหรือเปล่า
Pull over and I'll tell you about it.
You're wasting
ไปไปไป บีบแต่เหมือนบีบแต่อะไรสักอย่างนะเอาผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ขับตามมันอยู่เนี่ย แล้วก็ให้บีบแต่จนหลอดมันเต็ม หลอดเต็มแล้วเป็นไงอะ กลุ่มมาแล้ว
How about I break your legs and see how you drive then, huh?
นี่ บีบแต่ใส่แม่งเลยนี่นี่นี่ I still die better than you บีบแต่ไว้บีบแต่ ไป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  ฆ่ามันฆ่ามันให้ได้ ฆ่ามันหรือทำอะไรเนี่ย กูยังไม่รู้เลยกูทำอะไรกูเนี่ย
You gonna do comedy from your hospital bed, pal?
บีบแต่ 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 บีบแต่ไปเรื่อยฮะ ชั่วโมงนี้ นี่บีบแต่ใกล้เสร็จแล้ว บีบแต่เสร็จแล้ว แล้วยังไงต่อ driver นี่ไงล่ะ ให้ไปไหนวะ
Get out of here. I'm taking your passengers.
โอเคเสร็จแล้วนะ
Okay, okay.
คุยกับใครวะ
There's a slight problem with your bus, so we're doing a change.
คือ ยากนะ ต้องมาแปลภาษาภาษาเอาให้กูไป ไหนกันอะ
Don't worry, people. After a quick change of drivers, we're on our way.
เอาไปทางนี้ โอเค
我好忙㗎，你知唔知塞一塞我冇咗幾多錢啊？
เออ มันขับยากนะเนี่ย รถบัสเนี่ย กว่าจะเบรก กว่าจะเลี้ยว กว่าจะอะไร ดิฟ ดิฟ
This is Dog Eyes World.
โดนแล้วครับ Escape Ambush เหมือนจะต้อง เหมือนจะต้องหนี อ๋อ
Who the hell are these guys?
นี่ไงล่ะ ชนแม่งเลย นี่ไงล่ะ ชนแม่งเลย หนีจาก ambush อะไรสักอย่าง เข้ามาเดเข้ามา ถอย ถอย
Let me off! I don't want to be a statistic.
ขอโทษ ขอโทษ
Don't worry.
ต้องขับวนอยู่แถวๆนี้แหละอะ
咩事啊嘛？唔好嚇我啊！
มาให้กูขับวนแถวๆนี้ก็ได้มา ให้มันชนมานะ แล้วก็เราก็จะชนกลับ เราก็จะชนกลับ ชนมัน ชนมัน ขอโทษด้วยเจ๊ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมจะหนี ต้องปีกตัวหนีจากพวกมันให้ได้ จะชนอะไร นักหนา หนีได้แล้ว หนีได้แล้ว หนีได้ เอาหนีไม่ได้ มันยังตามมา โอ้ทำไมมันเยอะจังวะ เยอะจุงเบย
Get out this way.
ถอย ถอย
Just relax.
มาไอ้รถ ไอ้รถแว้น ชนไม่ได้ ชนมัน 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 <laughs> เข้ามา ก็ชนมัน ชนนี่ เหมือนเหมือนขยับ เหมือนขยับชนนี่หน่อย เสร็จแล้วนะฮะ ไปที่ Night Market Drop off your passenger รถดีๆเยอะแยะ Are you on drug มึงเมาหรือเปล่าเนี่ยมึงขับรถ <laughs> ไม่ได้เมา คือรถมึงขับยากไปนิดนึง ขับรถเร็วๆมาแล้วมาขับ
The real bus driver never drives like this.
The real bus คือ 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 กู กูไม่ใช่คนขับรถบัสนะครับ <laughs> มันบอกว่าคน เออ ตั้งไปเลยรำคาญแล้วเว้ยบ่นอะไรนักหนา ขับแบบ hard rock hardcore เขาขับกันแบบนี้ Here we are people
This was probably the most exciting thing that happened all week.
อืม
You're not driving the Sim Sang Shui route, are you?
เสร็จแล้ว โอเค ภารกิจแรก เฮ้ย minibus racket ก็ earn สิ่งของอะไรไป เฮ้ย อัพก่อนครับ อัพก่อน นะฮะ part ที่แล้วเราอัพอะไรไปนะ เราอัพข้างบนไปนะ เต็มหมดแล้วนะ เอ้ย ยังยัง อัพมีด โอเค yes แล้วอัพข้างล่างอีก เอามาอัพข้างล่าง ข้างล่างยังไม่เต็ม เหมือนอัพ เหมือนอัพได้เยอะจังวะ ผมได้สิทธิพิเศษอะไรสักอย่างหรือเปล่า มันอัพได้เยอะจริงๆ อัพ พอย พอยหมดแล้วนะ พอยหมดแล้ว โอเค เฮ้ย ไหนวะ มันอัพยังไงต่อ ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อดีเนี่ย Meet up with หมิง ไปเจอหมิงนะฮะ โอเค ไปเว้ย ใกล้ๆนี่เอง ไปภารกิจกันต่อไปเลย ภารกิจแรกผ่านไปแล้วนะฮะ ทำงานให้วินสัน ภารกิจสีน้ำเงินคือภารกิจตำรวจนะ ก็เห็นเขาบอกว่าต้องทำควบคู่กันไปนะ อ่า ถึงจะจบเกม ไปกันเลยครับ พุ่งเลยครับ พุ่ง โอ้น โอ้น เข้าทางไหน ทางนี้เหรอ ไปจอดรถตรงนี้ก็ได้ จอดไง โอเค ไม่คุยเอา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 เฮ้ยฟิตฟิตอะไรเนี่ยเอาเอาเอาวิ่งเอาเอางงกูงงงงกับตัวเอง Talk to หมิงโอ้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 ใจเย็นใจเย็นคุยกับหมิงนะไอหมิง
How's your connect? You getting everything you need?
No, man. I haven't been back to Popstar since I left Dog Eyes.
มันออกมาจากด็อกอาย
I'm not sure how he's gonna take it.
แล้วนะ
Want me to talk to him?
Yeah, yeah. I'm just about out. So grab my next shipment
ฉันต้องการให้ฉันคุยกับ มันหรือเปล่า
and make sure everything is cool.
มันอยู่ที่ท่าเรืออะไรสักอย่างนะฮะ Go to Popstar Courtside Hangout เอาเอาแล้วกูจะวิ่งวิ่งออกทำไมเนี่ย วิ่งเข้าไป โอเค มันบอกว่าให้ไปคุยกับด็อกอายนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮะอ่ะเปิดประตูออกไป โอ้โห เปิดประตูแบบ hardcore มาก เอ้ย ยืมรถหน่อยดิ ยืมรถหน่อย กูคงไม่เดินไปหรอก แท็กซี่ แท็กซี่ ถอย ออกมา Don't alert the cop ไม่รู้เว้ย ขอยืมรถแป๊บเดียว เดี๋ยวใช้ อุ้ยอุ้ยเหยียบเหยียบ เดี๋ยวใช้คืน แท็กซี่นี้นะฮะ ใครโบกอย่างเดียวก็คือส่งรถนะฮะ ไปไหนครับ ส่งรถครับ ไปไหน ส่งรถครับ ส่งมาแล้ว กดคลิกขวานะฮะ ขึ้นรถลงรถ โอเค เริ่มรู้ รู้หลัก
Hey, is Popstar around?
เฮ้ is Popstar around Popstar อยู่
What would a nice looking boy like you want with my boyfriend?
ไหน คุยกับ Popstar นะ เชื่อมโยงไปถึง
You Popstar?
Popstar อยู่ Popstar ใช่ไหม
Who's asking? Look, I work for Winston.
Who's asking ใคร
Dirty Ming's operating in our territory.
ถามเป็นยังไง
I want to make sure he's supplied.
ฉันทำงานให้วินส ตัน
Sure, I'll fix him up.
อืม
But
But what?
I gotta get paid in advance. I'll make it easy for you. Couple of deadbeat junkies owe me money.
อืมเหมือนเราต้องการอะไรสักอย่างนะ เราทำการ
Guys used to deal for me before they became their own best customer.
ทำข้อตกลงอยู่นะ
Collect what they owe me, and I'll hook your man up.
อืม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  Dead beat ไฟ dead beat โอเค ขึ้นรถสิ ขึ้นรถสิหมิง ขึ้นรถสินักรบ อ่าอ่าไปไปสตาร์ทรถแล้วก็ไป อือหือกูหมุนเมาส์ไม่ทันเลยเนี่ยรถมันจะแรงไปไหนเนี่ย คุยกับ deadbeat มาแล้ว แบบใจเย็น ขึ้นแบบ metal hardcore อะไรใส่เลย ใส่เลยนะ ใครจะใครใครเอาอีก ใครจะเอาอีก เอ้ยเอ้ยไม่ ไม่จบเหรอ ไปไอ้นักไอ้มึงจะกันอีกนานไหมเนี่ยฮะจะกันอีกนานไหม ตายยัง ตายยังหืมยังไม่ตาย จับ จับอีก โอ้โห ต่อยหน้าเลือดโชกโลเลือดโชนเลยอะ Collect Popstar money from อ๋อ ไปทวงตังค์เหมือนไปทวงตังค์ Collect money
I'm the god of unpaid debts.
เอาตังค์มา
Popstar prayed real hard this morning.
ฉันก็ คือพระเจ้าแห่งการไถ เงิน
Time for you fuckers to pay up.
ถ้าไม่จ่ายจะต่อยนะ โอเค เรียบร้อย Get the product from ไปเอาสินค้าจาก Pop Star มานะฮะ โอเค แม่ เรื่องกระทืบคนนี่ชำนาญนัก ตายเลย นี่เหยียบซ้ำ โหดร้าย ดิฟ คือ คือแค่นี้มึงไม่ไปเอาเองวะ โอ้ย กูละงง กูละงึด กูละตืบ แค่นี้ต้อง ให้
Who the fuck is this?
He's okay. One of Winston's guys.
He's a good
Yeah?
one of his
Guess Sun On Yee will take on anyone these days.
ไอหานี่มีปัญหากับเรานะ เอาตังค์มาให้มันอะ
Who's that?
Feng Shen,
ใครเนี่ย ฟังเชน
best shit in Hong Kong.
เบส ชิต
You got my money?
อินฮ่องกง
Got your money.
Here's your package.
เป็นตัวร้าย
Mean to stick with girls over fourteen this time.
ต้นๆของ ฮ่องกงเลยนะ
It's the cops.
ตำรวจ
Stay cool.
Hey, you two, come over here.
Let's go.
เฮ้ยอ่ะตำรวจมาแล้ว
Stop!
อุ๊ย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ถอยไป นี่จับตำรวจ ถีบ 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 สามถีบ วิ่งแล้วเอ๋ อย่าอยู่เลย มอไซค์ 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 ถอยออกไป แหวนแล้ว วิ่งหนี หนีไปให้ไกลที่สุด โอ้โห มัน มันแว้นอะไรมันขนาดนี้เนี่ย ตำรวจตามแล้วนะ น่าจะของผิดกฎหมายนะ หนียัง หนีแล้ว ขอโทษ ไปไปไปขับไปขับไป ใกล้ใกล้ใกล้หนีทันแล้ว ตำรวจใกล้จะตามไม่ทันแล้ว โอ้โห แว้นเมืองไทยยังต้องชิดซ้าย ให้ให้ฉันไปไหน เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น เอ้ย <laughs> สั่นสั่น คอเท่ง อีเท่ง หา โอ้ย โทรหาเท่ง ไหน เท่งอยู่เนี่ย เออ เท่ง
Inspector Tang?
What have you found?
เออ
I got enough to bust Pops,
นักสืบเท่งเหรอ
but I also met his supplier, a guy named Fang Shen.
มึงคุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ มึงใส่หมวกกันน็อกเลยนะ
Get something on him.
I'll get back to you.
โอเค bring the duck to หมิง เอายาไปให้หมิงเนี่ยเอากูขึ้นรถสิ เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มอไซค์รุ่นนี้มันเสียงสตาร์ทเครื่องมันวุ่นเลยนะ โอเค กลับไปหาหมิง กูขับรถเหมือนคนเมา <laughs> เมายา ไป เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบชน <laughs> ใจเย็นๆดิ ขับรถเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเรามีหมวกกันน็อกนะ มีหมวกกันน็อกแล้วไงอ่ะ ตายได้นะ ขับประมาท อย่าประมาท อย่าประมาท เหวอเอ้ย อย่าไป หมิงมันก็อยู่สัก เออ เอ้ยเอ้ยลุกขึ้น ลุกขึ้น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เอายาไปให้หมิง ทิ้งหมวกกันน็อกเลยเหรอ ไอ้หมวกกันน็อกของดีนะ เก็บมาใช้ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย โทษ โทษ ไม่ได้ตั้งใจ ถอย อะไร Talk to หมิงหมิง
貨喺你度嘛？Got the stuff, right?
อ่าเดี๋ยวกูอยู่
Don't worry, I got your stuff right here.
You got the stuff, don't worry.
Now I can start making money again.
ฉันได้ของมาแล้ว โอเค เหมือนกับหมิงจะร่วมมือเรานะ Case update เม็ด Pop Star Primary Supply โอเค เออภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วนะ โอเคครับ JokerHIP part นี้ขอลาไปก่อนนะฮะ เหมือนจะเริ่มขับรถเป็นแล้วนะ วันนี้ก็ไปกระทืบคนมาด้วย เอ่อ ขออัปเกรดก่อนแล้วกัน มีอะไรให้อัปเกรด ข้างบนนี้อัพไปหมดแล้วนะ เออ สลิมจิ๋ม อัพต่อ อะไรไม่รู้อ่ะ ขออัพไปก่อน Wei can enter อ๋อทักษะในการขับรถนะ เยี่ยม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  หมดแล้ว โอเคครับ JokerHIP ขอลาไปก่อนนะ เจอกัน Sleeping Dog part ที่สี่ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย